ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์ เขียนโดยคุณโสภณองค์การมานำเสนอครับ ปรากฏการณ์กลุ่มมารสะท้าน นานๆจะได้เห็นการเมืองมีอย่างนี้ เป็นปรากฏการณ์ที่หายาก เมื่อมีคนไม่ยึดติดกับเก้าอี้รัฐมนตรีสำคัญ เรื่องนี้น่าจะเป็นเหตุให้มีปัญหาตามมาความสงสัยความไม่ไว้วางใจการแย่งชิงอำนาจ เป็นศึกสาแหรกในกลุ่มเจเจซอซอขาใหญ่ทั้งนั้น นั่นคือกรณีคุณปานปรีย์ พหิทธานุกร ตัดสินใจโบกมือลาคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ ซึ่งตัวเองเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศแต่ถูกยึดเก้าอี้รองนายก ซึ่งหมายความว่า ตัวเองจะไปอยู่ใต้คำสั่งใครก็ไม่รู้ดีหรือเสื่อมเสียต่อเกียรติภูมิของตัวเอง จากเดิมที่มีนายกรัฐมนตรี เป็นเหมือนผู้บังคับบัญชาคนเดียว ตอนนี้ ผู้มาดูแลงานต่างประเทศอาจจะเป็นนักเลือกตั้งสีเทา มีปัญหาด้านภาพลักษณ์สังคมไม่ให้ราคา ดูแล้วคงจะเป็นอย่างนี้จากรายชื่อรองนายกชุดใหม่ เป็นการลาออกแบบเฉียบพลันหลังจากประกาศแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีของผู้นำขายาวถุงเท้าแดงชุดที่2และไม่เป็นแบบธรรมดา บรรยายผลงานที่ทำมาละเอียดยิบ ทำเอาผู้นำฉุยฉายอีโก้สะเทือน น่าจะฉุนไม่น้อยแต่ฉุยฉายไม่ออกหลายวัน แต่จะทำอย่างไรได้ทำได้อย่างแรกคือเขียนไปขอโทษที่ทำให้ไม่สบายใจ ก็น่าจะบอกว่า ผมไม่มีทางเลือกครับโดนจับยัดปฏิเสธไม่ได้ จากภาพที่เห็นตั้งแต่เริ่มแรกก็ต้องถูกเรียกว่า เป็นคณะรัฐมนตรีจับยัดอย่างว่า และชุดที่สองยิ่งกว่าจับยัด มีทั้งยีและแยหลังลายคุณภาพไม่น่าเชื่อถือ ยิ่งพวกหน้าเก่าเขี้ยวลากดินเกล็ดแตกลายงาหน้าแข้งกว่าเหล็กด้วยซ้ำ มาแต่ละครั้งน้ำลายไหลยืด เคลื่อนไหวเมื่อไหร่เมือกไหลเมื่อนั้นอายุยืนด้วย ถ้าประเมินแล้วจะเหลือเสนาบดีที่พอจะไปได้เรื่องพฤติกรรมและความน่าเชื่อถือสักกี่ราย ที่น่าอนาถสำหรับการเมืองก็คือ คณะรัฐมนตรีจับยัดชุดนี้มาตามใบสั่งที่ท่านขายาวฉุยฉายปฏิเสธไม่ได้จริงๆตัวท่านฉุยฉายเองก็มาแบบถูกจับยัดเช่นเดียวกัน ดังนั้น จึงมีปัญหาความน่าเชื่อถือความน่าไว้วางใจคงไม่ถึงครึ่ง เหตุผลต่างๆที่คุณปานปรีไม่ได้บอกในจดหมายลาออกก็คือ ไม่ต้องการร่วมทำสังฆกรรมในกระบวนการแจกเงินดิจิตอลกาโม่500,000 ล้านก็สุ่มเสี่ยงกับการโดนคดีอาญาติดคุกชุดก่อนๆก็ออกจากคุกติดคุกอยู่ก็มีเพราะรับใช้นาย ที่ผ่านมาคุณปานปรีไม่เคยแสดงความเห็นสนับสนุนโครงการดิจิตอลกาโม่ ยิ่งผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยและคณะได้คัดค้านแล้วค้านอีก ขบวนการดิจิตอลกาโม่ก็ยังไม่แยแสเพราะหวังลาภลอยก้อนใหญ่สู้แล้วรวยนั่นแหละ เงินจะนำมาแจก500,000 ล้านบาทจากงบประมาณและธนาคารเพื่อการเกษตร ทำให้เกิดความรู้สึกสยดสยองว่าจะทำให้ธนาคารเสี่ยงต่อปัญหาสภาพคล่อง ที่สำคัญ มีผู้รู้ทันเปิดโปงต่อเนื่องว่า จะมีคณะไอ้โม่งได้กอบโกยผลประโยชน์จากค่านายหน้าอย่างน้อยก็ 30,000 ล้านบาทได้ 3% ทั้งขาไปขามา จะโซยอีกก้อนจากเงินค่าจ้างทำซุปเปอร์แอปแบลระดับหมื่นล้านบาท ผลสุดท้ายเงินดิจิตอลกาโมที่จะมีอายุเพียง 6 เดือนจะไหลไปอยู่ในกลุ่มธุรกิจสะดวกเปิบของเจ้าสัวและน่าจะมีส่วนแบ่งปันผลจากเงินก้อนใหญ่จากกลุ่มไอ้โม่ง นอกจากนั้นคุณปานปรีคงไม่อยากรับภาระดูแลเรื่องความพยายามกลับบ้านของอดีตนายก ที่ยังเร่ร่อนอยู่ต่างประเทศรอจังหวะมาอย่างเท่ไม่ต้องติดคุก ดังนั้นเรื่องการอำนวยความสะดวกด้านการอยากกลับบ้านของหล่อน และแผนจากเงินกาโม่และเงินสด500,000 ล้านบาท จึงเป็นความอัปยศสำหรับเกียรติภูมิ คุณปานปรีก็ไม่เดือดร้อนเรื่องทรัพย์สินเงินทอง มีมากมายไม่จำเป็นต้องดิ้นรนไม่อยากเสี่ยงกับการติดคุกและความเสื่อมเสียชื่อเสียงวงตระกูล ท่านผู้นำฉุยฉายไม่มีปัญหาเพราะเสียงร่ำลือว่า รัฐมนตรีต่างประเทศคนใหม่ก็จะโดนจับยัดเช่นกัน เป็นคนหน้าเก่าเคยทำงานให้ท่านหัวหน้าและเจ้าของขี้ข้ามาแล้ว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นแบบแต่งตั้งปุ๊บลาออกปั๊บ ทำให้พวกที่ยังอยู่กระเดือกน้ำลายเหนียวใครจะรู้สึกว่าโดนตบหน้าหรือไม่ไม่ต้องพูดถึง พวกที่เข้าสู่การเมืองในระบบการมุ่งแสวงหากำไรสูงสุด ย่อมไม่กระเทือนต่อสำนึกมโนธรรมที่ไม่เคยมี แต่อย่างน้อยก็เป็นการฟ้องให้ประชาชนได้รู้ว่า พฤติกรรมกังฉินกินเมืองอยู่มีอยู่เต็มบ้องไล่ไม่ไปเป็นมารแผ่นดินโดยแท้ นี่จะเป็นสัญญาณร้ายสำหรับขบวนการเขมือบเมืองหรือไม่หลังจากพยองลำพองในอำนาจย่ำยีกระบวนการยุติธรรมข้าราชการสุมหัวกันทรยศประชาชน บ้านเมืองจึงไม่มีความน่าเชื่อถือเมื่อไร้กระบวนการยุติธรรมที่ถูกบงการได้ และหวังให้นักลงทุนมาได้อย่างไรเมื่อระบบหัวคิวกินเปอร์เซ็นต์ยังแข็งแกร่ง คำถามที่คนอยากรู้คำตอบก็คือ ขบวนการกอบโกยทรัพย์สินแผ่นดินจะอยู่รอดได้อีกนานสักแค่ไหน บ้านเมืองต้องเผชิญกับการติดลมในเวรกรรมอีกนานไหม ถ้าหากว่าการไม่ร่วมกับคณะรัฐมนตรีฉุยฉายสองของคุณปานปรี จะเป็นตัวกระชากสติของชาวบ้านให้รู้สึกว่าความอยู่รอดของบ้านเมืองเหนือกว่าความต้องการเงินกาโม่ 10,000 บาทต่อราย ก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของจุดจบของขบวนการกาโม่ ก็อย่างว่าเชื้อชั่วตายยาก DNA หลบในเข้ากระดูกดำไปแล้ว สภาพอย่างนี้ยิ่งมีพวกข้าราชการทรยศประชาชนเพื่อตำแหน่งวาสนาเงินตราช่วยเหลือเต็มที่ บ้านเมืองคงต้องถึงวาระ มีคนดีเข้ามาขุดรากถอนโคนสักวันหนึ่ง ไม่งั้นล่มจมแน่ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ ซึ่งเขียนโดยคุณโสภณองค์การมานำเสนอเป็นประจำ สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณเอเวลินแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณเอเวลินเพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty